สวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่กับเมก้าหัวแคป 7E นะครับ พามารีวิวรถหน่อยนะวันนี้ ตอนนี้หลุดจองครับพี่น้องนะ ตกแต่งเรียบร้อยเช็ดเรียบร้อยมาแล้วนะจนโดนฝนอีกรอบแล้วนะลูกค้า บุรีรัมย์บ้านกรวดนี่แหละนะ ของใครไม่รู้นะ เดี๋ยวพาไปชมภายในก่อน ตัวนี้เป็นคอมมันเร็วนะครับ 7E นะครับ โห รือกระจายเลย อันนี้รอส่งนะครับแต่พอดีไฟแนนซ์ คนค้ำ มีปัญหา ตกแต่งให้เรียบร้อยหมดแล้วเคปล่าหมดเลยนี่ เนี่ย สวยไหม สวยไหมครับสวย นี่ อันนี้ก็น่าจะทำเองนะตัวนี้ เห็นลงคลิปอยู่กันก่อนนะครับ นี่ ภายในตกแต่งนะครับอันนี้น่าจะตามสเปค ของลูกค้านี่แหละนะ เพราะว่าเป็นสีม่วงแบบเกล็ดแบบ เกล็ดโพด ของมันเร็วนะ ส่วนมากก็จะเป็นเกียร์เร็วนั่นแหละนะครับ กระบอกขาเป็นแบบตั๊กแตนนะกระบอกขาใหญ่แล้วเนี่ยนะ พี่น้องยังสนใจนะโทรมาเนี่ยเบอร์นี้0863411405จำง่ายครับ 0863411405 คลิปก่อนก็บอกว่าผมไม่บอกเบอร์โทรดูไม่จบนะฮะดูไม่จบ ปกติผมจะ บอกทุกอู่นะครับที่ผมไป พาไปดูไปชมมานะฮะ นี่ตัวค้ำดำนะโหใหญ่เวอร์นะ นี่ถูกต้องนะครับโอ้เสริมตัวล่างให้อีกตัวหนึ่งนี่ ปกติใส่ตัวนี้4ก็เหลือเฟือแล้วนะ อันนี้3พอดีนะครับ ถ้าใส่เยอะเนี่ยตัวนี้ไปแน่นอนนี่ตรงนี้ ส่วนมากจะล้าวข้างหลังนู่นนะ จะล้าวข้างหลัง อันนี้ใส่พอดีแล้ว สวยละ เนี่ยตัวบนถ้าใส่3พอดีถ้าใส่4นี่ มันจะหนักไป อันนี้เสริมให้5เส้นเลย นี่ทุกวันนี้แถมไม่ฝาครอบหัวสิงโตนะ ตัวนี้ก็จะเป็นล็อตใหม่แล้วนะครับ ฝาข้างก็จะเปิดแบบนี้ เปิดแบบข้างนอกนะครับไม่เหมือนข้างในนะ มันชอบกระแทกมือนะฮะ เสาก็จะใหญ่เพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้ ระแนง3ไม้ความสูงประมาณ 90 ถึง 85ไหนมีอะไรอีกหูช้างก็เป็นหูช้างคู่แล้วนะ เพลาดันท้ายนะ ไปเดี๋ยวพาชมทั่วเลย พาราพี่น้อง75ครับ มาคุยกันนะฮะคันนี้ ไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะ คนบุรีรัมย์นี่แหละนะไม่รู้บ้านไหนไม่รู้อยู่ใกล้ๆกันละมั้ง ได้ยินว่าบ้านกรวดนะครับ นี่กองดักน้ำแถมให้ตัวหนึ่ง อันนี้ประมาณ100 ลิตรนะครับพร้อมที่ล็อกกุญแจ แม่แต่งให้พร้อมไฟด้วยมีไฟด้วย เครื่องก็จะเป็นเครื่องคอมเร็ว5สูบนะ210แรงม้านะครับ ติดมาด้วยน่าจะเกียร์เร็วนี่แหละนะ หม้อพัก ท่ออ่อนก็ติดตั้งให้ใหม่พร้อม 3-4 หัวนะครับ ท่อนะปลาย 3-4 หัว บังฝุ่นกระจกอ้วนด้วยเนาะ บันไดใส่หมวกแล้วก็กระเช้านะฮะ ถ้าสนใจก็ โทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ จูเนียร์อะไรแต่งนะฮะ ถ้าอยากเพิ่มเติมตรงไหนนะอยากได้อะไรเพิ่มก็ มาพูดมาคุยกันนะครับ ซื้อไปวันนี้นะครับพรุ่งนี้ได้ขนข้าวแน่นอนนะ เพราะว่าเราทำนาเสร็จหมดแล้วนะฮะ เผลอๆแถมคอกอีก โปรโมชั่นนะครับอาจจะแถมคอกก็ได้ฮะก็เลือกเอานะ โอ้ดูระแนง3ไม้ครับนี่ ฝาล็อกใหญ่ๆ เชื่อมหนาๆเกล็ดประเปลกพเนกเลยนะฮะดูนะ นี่ฮะตัวซับล่างอีก เผาดันท้ายแต่ส่วนมากก็จะดันตรงนี้แหละ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมไม่ดันตรงนี้ แต่รถไถก็ส่วนมากดันไม่ค่อยถึงนะส่วนมากก็จะดัน เนี่ย แล้วแต่คนดันนะ ไปนี่ พาชมแบบพอสมควรนะครับคันนี้ ยังอยู่ยังโสดครับตัวนี้ เป็นพ่อไม้แล้วมั่งนี่นะ อันนี้หลุดจองครับ ล้างทำความสะอาดอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับพอดีเอกสารสะดุดนะครับ ก็เลยเป็นพ่อไม้เลยนะครับแต่ท่านใดเห็นก็สนใจ ก็ลองโทรมาคุยรายละเอียดตามเบอร์โทรที่ ผมบอกไว้ตั้งแต่ประมาณกลางคลิปนู่นแหละ เช็คสภาพทุกจุดคันนี้นะครับเครื่องไอดงไอเดียทรงไอเสียวงวาล์วหัวชงหัวฉีด รับประกันครับทำที่อู่นี่ ไม่มีพลาดครับ เช็คให้ทุกจุดนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เข้ามาก็เอามาดูเองนะฮะหรือว่าโทรมาสอบถามก็ได้ เดี๋ยวพาไปดูหน้าอีกรอบหนึ่งนะ เผื่อจะถูกใจนะฮะ ทุกวันนี้รถล็อตหลังๆนี่ มีอะไรเขาก็เก็บให้หมดเลยนะครับ กันชนตียื่นนะครับ ตีหมดนะครับ หรือว่าถ้ายังไม่ถูกใจจะแปลงหน้าก็ได้ฮะ ได้ขากระจกอ้วนแล้วนะครับแหม สวยหล่อเลย นี่ ประมาณนี้ครับ ดูข้างๆหน่อย ไปโอเคคลิปนี้ก็ถ้าสนใจก็อย่าลืมนะครับ ร้านจูเนียร์อะไหล่แต่งเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ